นี่เครื่องทำความอุ่นขนาดเล็ก อันนี้ให้แมว ปกติก็เปิดทั่วบ้านอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้แบบใกล้ชิดเข้ามาอีกนะ หิมะตกเนาะ มันหนาวพี่น้อง แล้วก็มีน้องเหมียว เหมียวสามเหมียวเลยนี่หืมอันนี้ใครเนี่ย กิ๊บหมู กิ๊บหมู อันนี้คุณน้า อันนี้คุณหลานนี่ นี่คุณหลานสองตัวนี่เห็นไหม นอนด้วยกัน อุ่นได้แหละเนาะ อุ่น เพราะว่าข่อยก็นอนเล่นนะพี่น้อง นอนเล่นกลางวัน แต่แมวเขาก็จะมานอนนำพี่น้อง ปกติจะเป็นแมว แมวที่นอนกับฉันนี่นะ มันจะมีตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย นอนกอดข่อยเบิดคืนแหม หอมแก้มเขานำเด้อพี่น้อง เออ แมวอ้วนน่ะพี่น้อง เขาก็จะนอนข้างแก้ม แก้มกับแก้มนะ แก้มเขา แก้มใหญ่ๆขนาด แล้วก็แก้มเรา นอนหมอนเดียวกันเนี้ย นอนหนุนหมอนเดียวกันทั้งคืน แล้วข้อยก็ห่มผ้าห่มให้เขานอนผ้าห่มนำกันนั่นน่ะ กอดกัน แล้วพอตื่นขึ้นประมาณตีสี่เขาก็จะตื่น แล้วเขาก็มาเลียผมข่อย แม่ตื่นแม่สิว่าเด้เนาะพี่น้อง หรือว่าขอบคุณบ่จัก เขาอุ่นเนาะพี่น้อง เขานอนกับเราน่ะ มักให้เรากอดนำเด้อพี่น้อง แมวรู้จักความคือหยังนี่ เขาจะรู้นะ เออ แบบว่ากอดฉันหน่อยแม่ให้ฉันนอนด้วยนะ ถ้าเห็นเรานอนอยู่นะ ตัวไหนก็ช่างเข้ามาเนี่ยอยากจะเข้าผ้าห่มกับเราเลยนะ เออ เขาจะติดเราเพราะว่าเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนาะ เราเก็บมาเลี้ยง เก็บมาเลี้ยงหลายรุ่น จากรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มาสู่รุ่นลูกอีกสองคอกนะคิดเบิ่งข้อยเก็บมาเลี้ยงกับพ่อใหญ่พี่น้อง อืม ข้อยก็เลี้ยงมาแต่น้อยๆเอาอันขวดนม ขวดนมเล็กๆ แล้วก็ซื้อนมผงมาส่งให้กินพี่น้อง ส่งให้กินประมาณสองเดือน เดือนกว่า แล้วเขาก็กินอาหารเปียก อืม แล้วก็โตมายันขนาดนี้ แล้วก็ดื้อกันใช่ไหมลูก แล้วก็ดื้อกัน แล้วก็ข่วนแม่ลายหมด ดูแขนแม่ที่ลายหมดเห็นไหม มีแต่รอยแมวนะ รอยแมวข่วน ขากะลาย แขนกะลายพี่น้อง อืม ลายเบิด เทิงหมาเทิงแมวข่วน อืม ไม่ได้ถ่ายแมวนานแล้ว มันหยังน้อหมาหน่อยสองตัวแล้ว เอ้า โอ้ แมวอ้วนอยู่ตรงนี้ไง แม่กำลังนินทาหนูอยู่ลูก มาดูสิ จ๊ะเอ๋สิ โอ้ ตรงนี้ก็มีสองตัวด้วยนี่เห็นไหม อืม เยอะแยะเลย พ่อกับลูกนะตัวนี้นี่ นี่เห็นไหม โอ้ เอา ติ้วเปิด นี่แหละพี่น้อง เห็นไหม เรากำลังนินทาเขา พ่อกับลูกเขานอนด้วยกัน โอ้ พุ่นกับหมาพี่น้อง หมาสองตัวนั่นน่ะ โอ้โห นอนเหรอลูกเมื่อยเหรอ โอ้ยแกงหางดิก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 เป่าพัดลมเหรอลูก โมเขาหนาวสิตายเพื่อนเขาหนาวมากๆแต่เขาน่ะเป่าพัดลมพี่น้องพัดลมเบอร์สามลูกนะ พัดลมหน้าใหญ่เบอร์สามเลย แม่บ่ไหวเด้อพี่น้อง ข่อยก็หนาวข่อย พุ่นบักหนึ่งพุ่นน่ะ พุ่นบักอ้ายบักจอด แล้วซุ่มซุ่มแก่ๆ พวกแมวแก่ก็อยู่ในห้องนะแมวแก่เขาก็จะอยู่ในห้องเขาเอ้านี่ไปตีจมูกไอ้แจ็คมันเหรอลูก นะไอ้แจ็คเขาไอ้แกงหางเด็ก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 อยู่เอ้ยอย่าตีผมเด้ออย่าตีผมนะ อย่าตีผมนะเหมียว ให้ผมนอนด้วยได้ไหมเหมียว อืม เขาก็บ่ตีกันดอกพี่น้องอยู่นำกัน นอนนำกันหมากับแมวกลางคืนกับแม่เนี่ยกับข่อยแหละพี่น้อง พวกข่อยใช้ชีวิตอยู่นำกันกับหมาแมวเด้อพี่น้องอืม นอนนำกัน เอามาจากไหนอีกนี่ตัวหนึ่งเอา โผล่มาเรื่อย นี่ก็สามอยู่แล้วเนาะ นี่โผล่มาอีกหนึ่งเนี่ยตัวดำ ชื่อว่าเธอ ชื่อว่าเธอโอ้ จ้าเอแม่ จ้าเอครับผม อืม ผมอยู่นี่โอ้ยทักทายผมพี่น้องขานหลับครับผม ครับผมชื่อว่าเจอ ชื่อแวเชอ ก็สามโอ้ สี่ตัว พูดกำลังมาอีกพุ่นพุ่นมานี่มานี่มา ใครน่ะมันนี่ให้มามีดูสิใครน่ะ ให้ดีเหรอหรือใครนั่น ย่างดองดองดองมาพุ่นเห็นตะขาพุ่นน่ะ ทายบ่ให้เบิ่งเบิดดอกเด้อพี่น้องอันมันหกทางพุ่นมีแต่อาหารแมว เป็นกล่องเต็มอยู่เขาเพิ่งจะมาส่งเนาะ ยังไม่ได้จัดระเบียบ เอาเอาเอาวิ่งไปไหนล่ะ วิ่งไปไหนกัน <laughs> ตาดำดำโอ้ยตาดำดำโอ้ยตาดำดำโอ้ยตาดำดำ พี่แตกหมู แตกหมู หูเด้พี่น้องว่าเฮาเว้าม่วนนำอ่ะ เขาจะรู้นะเวลาแม่เรียกแจ็คหมูแจ็คหมู ไอ้น้องไอ้ตัวเย็กเนี่ย เขาก็จะมีเสียงสองเสียงสามเนาะ ใครที่เลี้ยงสัตว์นะเขาก็จะมีอยู่แล้วเหมือนกันเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเหมือนกันเลย ใช่ไหมลูกอืม อืมโอ้เลียหัวให้พ่อ อืม ดูพ่อเขาสิตัวใหญ่ไหมนี่แหละนอนนอนกับดิฉันเนี่ยแหละตัวนี้แหละ บ่าวนายกับบ่าวเนี่ย อืมให้ให้บ่าวห่มผ้าให้นะ โอ้ นายให้บ่าวห่มผ้าไหมนาย นายกับบ่าว <laughs> แม่นี่แหละเป็นบ่าว ไอ้เหมียวเนี่ยมันเป็นนายใช่ไหมนะ โอ้ย แต่กี้เสียงข้อยบ่เป็นจั่งซี้เดะพี่น้อง หลอดลมข้อยมัน อั่น ตั้งแต่เป็น อั่น ภูมิแพ้จมูกเปื่อยแล้วเสียงเป็นอย่างงี้ เมื่อก่อนไม่ได้เสียงเป็นอย่างงี้นะ เออ เสียงแหลม บัดนี้เสียงใหญ่ใหญ่เปิบเปิบ เว้าออกจมูกตลอด อื้อ พี่น้อง หรือมันสิเป็นอิหยังบ่ เป็นไซนัสนำหั้นนะพี่น้อง โอ้ หลายอย่างจักแม่นหยัง จนจมูกเปื่อยไปเนาะ แพ้อากาศหลาย เป็นหลายอย่างอะโลด แก่ตัวมาเนาะ อือ สี่สิบกว่านี่มันก็แก่แล้วพี่น้อง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ก็โอ้แก่แล้วเด้อพี่น้อง อือ แก่แล้ว อายุไปแล้ว ร่างกายสังขารก็เริ่มแล้วเด้อพี่น้อง อือ เริ่มเจ็บขาเจ็บแข้งแล้วพี่น้องข้อยน่ะ ปวดขาแล้วก็ โอ้ แขน เริ่มเมื่อยแล้ว อือ หรือแม่นบ่ได้ออกกำลังกายบ่พี่น้อง หรือแม่นบ่ได้เฮ็ดงานบ่ อยู่บ้านแต่ว่าข้อยก็เฮ็ดงานก๊อกๆแก๊กๆแต่ว่าบ่ บ่ได้ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะพี่น้อง ข้อยอยากเฮ็ดอยู่เดะ บ่แม่นบ่อยากเฮ็ด สักวันหนึ่ง อือ ก็อยากจะออกไปหาเฮ็ดงาน แต่ว่าหั้น อาจสิบ่ไหวก็ได้พี่น้องร่างกายเราเนาะ ร่างกายไม่ไหว พ่อใหญ่ก็บ่ว่าดอก เพราะว่าข้อยเมื่อยพี่น้อง ลำบากแต่น้อยแล้ว มันก็อาจสิแบบ ถึงเวลาพักผ่อน ลำบากแต่น้อยแต่เล็กแล้ว โอ้ ลำบากคักเดะพี่น้องแต่สมัยบ้านนอกอะเนาะ เฮ็ดไร่ไถนา อั่น นำพ่อนำแม่ ข้อยบ่ได้สำบายคือผู้ใดเดะพี่น้อง ผู้อื่นเขาเจ้าบ่ <coughs> ลูก อั่น ลูกบ้านอื่นบ่เขาเจ้า โอ้ เลิก อั่น เรียนมาเขาเจ้าไปหาแล่นเล่น อาบน้ำทาแป้งงามงาม ข้อยบ่ได้เฮ็ดคือเขาเด้อพี่น้อง เลิกเรียนฟ้าวแล่นไปเอาควายเด้อพี่น้อง เลี้ยงควาย เด็กเลี้ยงควายเด้อข้อยน่ะ อยู่ทามพู้นน่ะ อยู่หนองน้ำพู้นน่ะ อยู่สาธารณะนหนองน่ะ ไปกับพวกคนแก่นะพี่น้อง ก็สิมีหมู่อีกคนหนึ่งเลี้ยงควายนำกัน เลี้ยงมาตั้งแต่ ป. ใดล่ะ พ่อแม่ก็ทุกข์ยากพี่น้อง เพิ่นก็ถิ้มควายไว้ให้เลี้ยง เออ ให้ควายเลี้ยงควายพี่น้อง ข้อยนี่ล่ะเป็นควายเลี้ยงควาย เออ เลี้ยงควายเทิงไห้เทิงร้องอยากไปเล่นนำหมู่พี่น้อง เด็กน้อยเนาะมันก็อยู่ในวัยเรียน แต่ว่า โอ๊ย วัยเล่นวัยหยังก็บ่ได้ไปนำหมู่เขา ก็ไปจั่งซั้นล่ะ เทิงไห้เดะพี่น้อง จูงควายจักแม่นทุกข์แม่นยากน้อ จ่มมาเดะ ใหญ่นี่ล่ะสิบ่มาเหยียบบ้านเลยข้อยว่า ข้อยก็บ่มาเหยียบอีหลีเดะพี่น้อง <laughs> อันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะพี่น้องบ่ได้เว้ากล่าวถึงดอกเออ อืม อดีตผ่านมาเยอะแล้ว ทุกคนก็ต้องมีอดีตนะพี่น้องเนาะบ่ได้เมียบ้านโอ้ยจนว่า ละ อืมเรื่องมันยาว มัน ก็ผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออผ่านจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้ <clears throat> เทวดาก็ให้เทวดาพระเจ้า ก็ว่าไปแล้วแต่ความเชื่อไผแต่ว่าเขาก็เชื่อในพระเจ้า เพิ่นก็ให้ข้อยพักผ่อนนั่นล่ะพี่น้องข้อยเมื่อย <laughs> ข้อยเมื่อยหลายแล้ว เฮ็ดกับคนมาหลายแล้วนะอืมดูแลคนก็ ตั้งหลายปีเนาะในโรงบาลพี่น้องเออก็ ถึงเวลาข้อยก็ต้องมาดูแลสัตว์ดูแลนี่ก็เพราะเพราะความสุขเด้อพี่น้องเออเพราะความสุขเราความสุขคนเรา เลือกแบบ ไม่เหมือนกันเนาะใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นอันนี้ข้อยก็เลือกที่จะอยู่กับสัตว์ข้อยก็มีความสุข